สวัสดีครับผม The Last ครับกลับมาอยู่ผมในเกม GenshinImpact นะครับ วันนี้กลับมากับตู้ Columbina ครับ ไม่ได้ทำคลิปตั้ง 4 เดือนกว่าเนี่ย มาทุกคนมาลุยกันดีกว่าสำหรับน้อง Columbina ของเรานะครับ มีเนฟาด้วยแต่ผมจะกดแค่ Columbina นะครับ ผมมี 31,080 Primogem กับ 14 roll นะครับ แล้วก็มีดอง roll นิดหน่อยนั่นแหละอ่ะ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ มี 515มี 7 นะครับ มีดอง roll 7 มีการันตีนะครับ โอเค ทุกคนครับเชื่อผมเถอะผมเจ็บมาเยอะแล้วอ่ะไปครับ ฮะ17นะครับผม ม่วงครับ ไม่สนใจ ฟิช โอเค27ครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคน27นะครับ ไม่ออกอีฟ้านะครับ ไม่เป็นไร37ครับ เอ้ย37ก็ไม่มา โอเค47ครับผม ได้ดาบเดอะฟุตมา47ฟิช57ครับผม เอ้ย อย่าเอาสุดเกินพี่ชาย57ยังไม่มานะครับ โอ้โห ได้หยานเฟยกับอีฟ้านะครับ วันนี้อีฟ้าผม C6 แน่นอน ตอนนี้57แล้ว ผมจะไป C2 R1 เลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวเอาน้อง Columbina ก่อนนะครับ อันนี้67นะครับ โอเคก็77แหละทุกคน อ่ะ การันตีไป เอาว่ะ แหลกแบบนี้ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือ ผมขอ2ตัวได้ไหมอะเกนชิน68 69นะครับผม70 71ครับ72ครับผม73 74
コロンビーナ、
มาแล้ว
クータル、月神。
75โอ้โห76 77ไม่ออกนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร Columbina ครับผมได้แล้วนะตัวหนึ่ง ทีนี้ผมจะไปที่อาวุธก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับมากดน้อง Columbina นะ อันนี้ก่อนนะกำหนดค่าชะตานี้ไปเลยไม่แทงสวนนะครับ เพราะว่า มั่นใจว่าเกลือนะครับผมไป ผมมีดองเท่าไหร่วะผมขอดูแป๊บนึงนะโอเค4 14ครับ โอเคไม่มา10 24 24ครับผม ไม่มาครับผม34ครับ ยังไม่มานะครับผม44ครับ54ครับ อย่าลึกเกินหนุ่มโหค่อยเป็นค่อยไป64ครับพิตตี้เลทแล้วเนี่ยอะ ก่อนพิตตี้แค่โลเดียว55 56นะครับผม57 58 59 60 61 62 63 64เฮ้ยเย้ ของ Columbina นะครับมา ทุกคน ทีนี้ผมจะกลับไปที่ตัวละครของ Columbina นะครับ มา ผมขออนุญาตแลกโลแป๊บหนึ่งนะ11โล แลกเลยนะครับแล้วก็ไปลุยต่อครับแน่นอนครับ เพราะผมเจ็บมาเยอะทุกคนเชื่อผมเถอะ10น่าจะประมาณ10แหละทุกคน20ผมนับงี้เลยแล้วกันนะ เชื่อผมเถอะผมเจ็บมาเยอะ30ครับ เอ้ย40ครับ50ครับ60ครับผม สุดเลยเหรอ70ครับ โอ้โห80ทุกคน วู้ฮู้และผมเจ็บมาเยอะทุกคนแสงดาว <laughs> อ่ะ71 72 73 74 Columbina 75 76 77 78 79 80โอเคไม่เป็นไร 41ครับผมอ่ะ น่าจะได้อีกหน่อยนะครับ8โลก็ได้ประมาณ10โลนะครับไม่เป็นไร โอเค let's go โอเคไม่เป็นไรครับผมทุกคนอ่ะ โอเคไว้ผมจะมาสุ่มนอกรอบเอ้ยเดี๋ยวทุกคนผมมีจดหมายโอ้โหเกือบลืมไปเลยนะครับอีกนิดนึงอ่ะ นิดหน่อยไปต่อครับผมอีกสักหน่อยนึงนะครับนี่ C1 แล้วอ่ะ20 20นะครับ ประมาณ20 26 25อะไรประมาณนี้อ่ะทุกคน ว้าไม่ออกโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เดี๋ยววันที่28 Columbina จัง โอเคไม่มีอะไรแล้วนะของผม อ่ะเดี๋ยวซื้อ skin new ไว้ก่อนนะครับ โอเค
メルジーヌたちの気持ちに応えたい。
อันนี้ skin new เหลือ 1,500 ทุกคนเหลือ 1,500 ยังไงก็ไปต่อดีครับ <laughs> ไม่ออกโอเค goal ของเราคือ C2 นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่สำหรับคลิปเนื้อเรื่องก็เดี๋ยวจะมาเป็นอีกคลิปต่อไปนะครับผมโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าจะเป็นเนื้อเรื่องนะครับอย่าลืมคอยติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่คอยดูนะครับผมกลับมาแล้วเย้